ุกคนทำจาลเล่นในขวดให้หน่อยนะคะ mm hmm. อ๋อเดี๋ยวจัดให้จ้ะ mm hmm. โอ้ย่ากพิ่งเห็นอะไรแบบนี้ครั้งแรกอะ mm hmm. ง่ายมากไม่รกันว่าฉันมีอะไรบ้าง mm hmm. โคลานี่แหละที่เราต้องการดูนะว่าฉันทำอะไรได้ mm hmm. จริงใช่ไหฉันชอบโคลาแล้วถ้าไม่ใช้มือละ่ะ mm hmm. โอ้อร่อยจัง mm hmm. อะไรมากมากไม่อ,อ mm hmm. ไม่นะไม่นะอย่าเลอ ฉันรู้สึกไม่ดีเลยเหม็นมากอ <You. S 1> ขอโทษค่ะฉันยะแต่งไม่ได้เอาละ่ะได้เวลาใส่ลูกกวาสดสกิทเท่กันแล้ว mm. ฉันคิดว่าน้องสาวต้องชอบแน่แน่โอ้ว้าวฉันมีน้ำเชื่อมเมเปิ้ลอยู่ด้วย mm. ฉันจะใส่ลงไปเลยยิ่งหวานยิ่งอร่อยปิดฝาแล้วก็เขยา่าขวดกันเอาละ่ะดูสิโอ้ ติดพน้ำเชื่อมล่ะให้ตายออกสิเปิดออกมาช่วยด้วยออกมาอีกนิดนึงทุกอย่างโอเคไหมหลานสาวโอเคค่ะโออน้ำเชื่อมติดเล็บด้วยอะอแต่ตอนนี้ก็เปิดโคดได้แล้วใช่เสียดายเล็บจัง s <S ไม่มีอะไรที่สําคัญไปกว่าทำอาหารให้น้องรักฉันจะทำโคลา่าเจลลี่ด้สเปรช่แข็ง มาดูกันมันเพอร์เฟกมากเลยอ้าย่าหลับแล้วเหรอเรากำลังทำชิลล่งกันนะดูสิไอเด็กขนมมันเจ๋งมากอย่าคิดว่ามันไม่มีประโยชน์เลยอะย่จะใช้เจมเยมผลไม้หรือน้ำพึ่งดีนะย่าเลือกน้ำพึ่งลานลักย่ากำลังบินไปแล้วโอ้ย่า่ล้อเล่นนะหยุดเล่นและลงมือกันดีกว่าแค่น้ำพึ่งงั้นเหรอคุณย่คิดว่าหนูน้อยจะประทับใจงั้นเหรองั้นมาดูกันว่าเชฟทำอะไรได้บ้างฉันจะใช้โคกอย่างที่หนูน้อยต้องการ เชฟก็แค่ต้องเปิดฝาก่อนนะสิจากนั้นก็เทคโคล่าลงในกระทะแล้วก็ใส่เยลลี่มีลงไปด้วยและในการทำเจลลี่เราต้องใช้เจลาตินเยอะๆโชคดีที่ฉันมีมันอยู่ในมือเสมอเลยตอนนี้เหลือเพียงแค่ผสมให้เข้ากันแล้วก็เทกลับเข้าไปในขวดเอาล่ะเทลงไปเลยสนุกกว่าเยอะแบบนี้เย้ <Okay. S 1> yeah, เจลลี่กับจะพร้อมแล้วล่ะ มันดูน่าอร่อยมากเลยฉันชอบมันนะเกือบเต็มขวดแล้วล่ะจากนั้นก็แช่แข็งได้และนี่คือของเล่นล่าสุดของฉัน super fridge แค่แป๊บเดียววุ้นก็พร้อมแล้วล่ะดูสิเห็นไหมสวยงามมากว้าว Bravo c h e f ง่ายมากแต่ขอบคุณค่ะฉันว่ามัน p e r ์เฟ t มากเลยฉันเห็นด้วยคุณย่าอย่าลืมน้ำเพิ่งด้วยนะโอ้ใช่ขอบคุณที่เตือนจ้ะมันเกือบจะพร้อมแล้วล่ะ เอยมือของย่าเย็นมากเลยโอ้ไม่นะเย็นจังทําไงดีย่ารู้สึกไม่ค่อยดีนะต้องเป่ามันแล้วละ่ะว h a โอ้มันได้ผลพระเจ้าวอวยพรย่าไม่เป็นอะไรแล้วเด็กน้อยเอาเจลลี่ไปเลยจ้า w o าสามอันล่นเล,อเลยอะหนูมไม่รู้เธอต้องจากตังไหนดียโอ้น่ารักจังเลยหนูตัดสินใจแล้วอันนี้แหละเจ้ามีน้อยเธออะไรมาให้ฉันนะเดี๋ยวก็รู้กันเจลลี่ทำเพื่อใช่ไหมเสีย oh. งเลย มันต้องทั้งหวานแล้วก็อร่อยมากด้วย mm hmm. อืมอไม่แล้วอืม mm hmm. ใช่แล้ว <Wow. S 1> ว้าวโคลาที่หนูชอบ mm hmm. มีอะไรอีกข้างในด้วยอะ mm hmm. น่าสนใจจังหนูอยากลองแล้วละ่ะอ๊อบีบเจะเลีอยกมาได้ยากจังแต่ว่ามันน่ากินมากมาเลยอร่อยอร่อยแบบที่นหนูชอบเลยนี่มันอร่อยจริงๆขอบคุณค่ะเชฟ ยังเหลืออะไรอีกนะโอ้อจะเล่นจากพี่สาวโอ้หนูเห็นแล้วกว่าด้วยสวยจังอืมน่ากินสุดยอด <Awesome. S 1> นี่คือจานเล่ที่ดีที่สุดที่หนูเคยกินมาเลยแน่นอนพี่สาวชนะค่ะเป็นไปได้ไงเย้ yeah, ขอบคุณนะน้องสาว <laughs> เก่งมากหลานยอดจานต่อไปก็คือวาฟเฟิล อโอ้เป็นตัวเลือกที่ดีอะไรนะ่ยย่าออย่าเข้าใจแล้ว <Hey. S 1> ฉันทำไม่เป็นนะสิมึงลองดูในการทำแป้งสำหรับวัฟเฟิรเราต้องใช้แป้งไข่แล้วก็เนยจากนั้นก็ใส่น้ำตาลแล้วก็นมด้วยเยี่ยมมากตี่เตแป้งของย่าอยู่ไหนนะตอนนี้จะแสงให้ดูวิธีทำนะย่าตีเร็วขนาดนี้เลยจะได้ไม่มีใครแซงหน้าย่าได้ โอ้ย่าของจริงเห็นแล้วใช่ไหมว่าอยาททำอะไรได้เยี่ยมมากค่ะคุณย่าอ้อยก็แค่แรงคนแก่นะดีได้เหมือนเสื้อมนง่ายกว่าเราคะ่ะ <Hey. S 1> แบบนี้เสร็จเร็วกว่าแถมเ้็ยเงินกว่าด้วยและฉันยังมีความคิดที่ดีด้วยนะฉันคิดว่าเด็กน้อยต้องชอบมันแน่นอนจะทำวอฟเฟลหลากสีแหละแป้งชามนี้จะเปลี่ยนเป็นสีแดงส่วนอันนี้เปลี่ยนเป็นสีเหลืองสีเขียวแล้วก็น้องเงินด้วยไม่ต้องพยายามหรอกนะถึงไม่มีโอกาสชนะแน่เดีย๋ยวเราก็รู้กัน อะไรเนี่ยทำไมต้องจินจังขนาดนั้นโอ้เพิ่มเงินสลากกันดีกว่าและชัยชนะเป็นของฉันแน่นอนเฮ้ยคุณย่าละเชฟไม่เข้าใจเรื่องทำอาหารเลยนั่นเนี่ยใครๆก็ชอบช็อกโกแลตกันทั้งนั้นขนาดที่พวกเขากำลังต่เถียงกันฉันเตรียมวอฟเฟิลของฉันให้พร้อมโอ้ยร้อนจังเลยแต่หอมมากงั้นฉันจะกินมันสักหน่อยฉันต้านทานมันไม่ได้แน่นอนเจ๋ง อร่อยจังฉันเก่งจริงๆนี่มันอร่อยมากเลยละ่ะยำยำทำให้น้องไม่ใชยร้อทำแบบนั้นไม่ได้นะโอใช่ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวหนูทำอีกอันละกันงั้นระวังด้วยอย่าก,กินอีกนะดีนะที่ย่าคุมอู่นะหอมอร่อยน่ากินมากชัชชนะต้องเป็นของย่าแน่อนอน uh huh. อ่าฮะเฮ้อยังเร็วเกินไปค่ะปัฟเฟของฉันสดกว่าเยอะเลยเธอชอบกันไหมละ่ะ เทเอาชนะยากไม่ได้หรอกนะดูสิเฮ้ยอะไรกันเนี่ยมันบินได้บาเฟิลมันอร่อยมากเลยฉันขอโทษนะนางสาวแต่ฉันยึดมีได้อะนี่เน่อะไรคะเรากำลังชาเลจนกันอยู่นะอ้ออะไรกันเนี่ยนากินไปนิดเดียวเองนะเห็นไหมใหญ่ตัวกันเลยงั้นจะทำอีกอันนะคะอ๋ออะไรกันเนี่ยหมดแล้วเหรอให้ตายได้ไงอะ ฉันควรทำยังไงกันดีเนี่ยนึกออกแล้วฉันมีม,มัตถหนึ่งกล่องอยู่ในกระเป๋าด้วยฉันจะทำบลฟอฟออกมาให้ได้ฉันแค่ต้องทำน้ำเดือดแล้วก็รอสักครู่เทน้ำลงไปเลยมัหมี่ก็จะพร้อมแล้วเครื่องทำบลฟอคจะจัดการที่เหลือเองเย้ <Yeah! S 1> ใส่ลงไปเลยแบบนี้แหละเลยทุบเครื่อง <Yeah! S 1> ส่วนที่เหลือฉันจะกินเองอุ๊ยมันอร่อยมากเลย หลานกินได้เยอะแค่ไหนเนี้อะต่ลาจริงๆเลยแป้งที่สมบูรณ์แบบของฉันพร้อมแล้วละ่ะมันยอดเยี่ยมมากฉันจะหั่นมันออกมาเป็นสองส่วนให้เหมือนสายรุ้งเลยและฉันทำครีมให้เหมือนเป็นก้อนเมฆด้วยเยี่ยมมากตกแต่งด้วยสปริงเคลิลนี่คือผลงานสุดชนะของฉันเลยเชฟทำออกมาได้สวยจริงๆด้วยแต่ยา่ายังมีเคล็ดลับสู่ความสำเร็จเหมือนกันนะบัสกินรบไนงไงละ่ะลรสตอรบรีด้วย Lời lắm cho mình nè. Hãng suối là có ở nga kìm. Ta mãi, ai xin đôi nè. A sân tay, kundaki nga kìm xuống lòa. Sân tay, lò mèn kèm nè. Kun kìm bay เธอมันเข้าจะูมูลยแต่จามแล้วเป็นอะไรไหมเธอเล้กไปหมดแล้วเนี่ยต้องระวังมากกว่านี้นะเออค่ะมันเกิดขึ้นได้นะดูสิน่าสาั่าแล้วเดี๋ยวต้องเลียมมือด้วยอร่อยจังมารายาทละอยากลองไหมคะไม่เป็นไรขอบใจเอเตามใจเราพร้อมแล้วนกสาวอ๋อบัฟ่จากบะหมี่มันไม่ธรรมดาเลยน่าสนใจจังเหนือเคยกินมาก่อนกรอบดีนะ ต่ไม่อร่อยเลยอ่ะแย่มากแบบนี้หนูไม่กินอร่อยนะใสหลายมากเลยว้าวบาฟัฟลูใส่รุง้งยังเมยียงทั้งสวยแล้วก็น่ากินด้วยอร่อยมากหนูชอบนะเยี่ยมอ้โ,อโหบฟัฟลูใส่ไอศครีมเป็นส่วนผสมที่ลงตัวที่สุดเลยแล้วก็สตรอวเบอรรี่ด้วย กินมากมากวาวสวยจังเลย<ม>ใช่แล้วอะไรอย่างไม่น่าเชือ่อหนูอยากกินมากกว่าน,นี้อีกคุณย่าคุณย่าชนะแล้วยินดีด้วยค่ะโอเย่ oh, <yeah. S 1> อยากรู้จังว่าหนูไต่ฝาแย่ yeah. ไม่เคยเห็นเอ็มยิ้มที่น้าเท่ขยักขนาดนี้มาก่อนเลยอะแล้วยิ่มากด้วย ของฉันขนาดปกติแต่ว่ายังไม่ดิเท่าไหร่า oh, <come> สาวครั้งนี้เราช่องไม่ดินเนรอยอ่ะ <What? S 1> แต่ว่าแคนดี้ช่องระไยที่สุดน,นะ uh oh. จริงด้วยแต่ว่าเธอต้องกินก่อนนะ oh, <no. S 1> เพราะว่าเธอได้ลรที่สุด <Yeah. S 1> มลองกันบอกว่าฉันจะไม่อ้วกนะไม่คิดว่าจะอะร่อยขนาดนี้อ๋อพลังวันมีชีวิตอยู่ แย่น yeah, no, yeah, yeah. ่าอย่างแย่เงี้ยแมงมันเป็นๆอยู่ในปากหยุดหัวเราะเลยนะกินได้แล้ว <l ots> มันแหละสิ่งที่ฉันกลัวหวังว่าแมงป่วนจะไม่ต่อยฉันนะ <Good. S 1> แต่ว่าร,ชารสชาติสุดยอดไปเลยอะ่ะ yeah. uh oh. ดูเหมือนฉันจะลืมสิ่งที่อยู่ข้างในไปแล้ว <What? S 1> มันคือแมงป่องตัวจริงๆแลวมันต่อยจมูกฉันด้วย แต่จังเลยอ่ะแฟนเพื่อนยังมัวโผล่ราฉันอีกนะแคนดี้กินได้แล้วทำไมล่ะป้าจะไม่เตะฉันแน่นอนแต่ยังไงมันก็น่าคยแข่งพวกเธอพูดถูกจริงๆผมยิ้มอะไรมากเลยอ่ะไม่เบียลแล้วฮัลลี่ถ้าใครที่เขากินแล้วไม่กันเถอ พอลลี่อย่านอนน่ะตื่นซิบอกให้ตื่นไงคอนดี่กินก็นเสร็จแล้วอาคมะทำไมฉันใช้เวลานานขนาดนี้ใ <c oughs> นวิธีกินให้เร็วขึ้น <c oughs> เออทำอะไรอะ่ะระวังด้วย <c oughs> แบบนี้แหละ <c oughs> ทีนี้ซื้อกินได้แล้วและกินได้เร็วด้วย <c oughs> อร่อยจังสุดยอดไปเลยส,สาวสาวแล้วฉันยังมีอีกด้วย แล้วปลาล่ะนึกว่าพวกเธอลืมไปแล้วอ่ะมันน่าเพลียดขยงแล้วก็เหม็นด้วยเอ้ยอะไรกันเนี่ยมันยังมีชีวิตอยู่เจ็บจังฮะแคนดี้ดวนตาตกไม่ตลกเลยนะฉันจะกินมันเดี๋ยวนี้ฮะอเองเหมือนฉันจะเรียงกินไปหน่อยเพราะมันน่าเกลียดขยงกันไปฉันจะวกแล้วแต่ยังไงเธอต้องกินให้หมดนะฉันรู้วิธีทำให้มันจบเร็วเร็ว เรียบร้อยน่าขี้ขยันฉันทำได้แล้วโอ๊ยเจ็บนะฉันดีระวังหน่อยอสิอุ๊บส์เอาล่ะทั้งนี้ฉันปป่ดฝาบนคนแรกโ <Okay. S 1> อเคฉันชอบทวิกส์ยำยำแต่ฉันก็ชอบช็อกแลตเหมือนกันแต่ทำเล็กจังเลยอ่ะโชคไม่ดีเลยอาซ่คอมมาน โอาว้า oh, wow. ดูสิฉันได้ท่้งใหญ่ยัก yeah. oh, <really? S 1> แบบนี้สิฉันเข้าใจช็อกโกแลตท่งใหญ่ oh, <man. S 1> แต่ซาร่าเธอได้กินก่อนนะโอเคได้เลยห mm hmm. วังว่าอย่างน้อมันจะอร่อยที่สุดล่ะ mm hmm. ตากินได้เมื่อค่อนข้างลำบากดังนั้นฉันจะใช้แนบกิน mm hmm. มาลองกัน <Yeah. S 1> ไม่แล้วเลย <Yeah. S 1> อร่อยมากๆ เธอสามารถกินได้อย่างเร็วตาเธอแล้วล่ะฉันอยากวางมันนานแล้วไลล่าระวังด้วยซิไม่ล่นเลยนะฉันแค่อยากกินทั้งวิเเราที่สุดนะมันอะไรกันมันยายฉันอยากกินให้หมดในครั้งเดียวเลยนี่ระวังด้วยสิตอนนี้เราไมนชวไปท้ววแล้วชักลัสันอะไรแต่ทำไมเป็นแบบนี้ล่ะฉันเหนื่อยแล้วไม่มีทางเขาต้องกินที่ให้หมดนะ ฉันจะพยายามจะลดส่งที่กินให้เร็วที่สุดด้วยละ่ะไม่จริงนะได้ผลละ่ะสึ่งแค่ต้องการความช่วยเหลือ,อขอฉันไปอะไรไปเนี่ยฮะมันต้องคิดมากนะมันเหมาะก,กับเธอออกนะตอนนี้ก็ตาฉันกินแล้วแต่ก่อนอื่นฉันใช้มันแกล้งไรละ่ะคิดว่ามันเหมือนเขี้ยวแวมไพร์ไหม เหมือนมากเลยแต่ทำไมเป็นสีน้ำตาลล่ะตอนนี้ทุกคนหัวร้อนแล้ว,ลวก็ได้เวลากินอร่อยจังกิมีอะไรที่เจ๋งกว่าทวิสติกไหมเนี่ย <c oughs> ต้องเรียนนิ้วเลยละ่ะครั้งนี้อะไรรอเราอยู่นะอะร่อยแค่นี้เหรอฉันไม่กินหรอกน้ำอะไรตั้งโม <c oughs> ส่วนฉันได้ตังโมจริงๆแบบเป็นชิ้นนะส่วนฉันได้ตังโมทั้งลูก แต่ว่าให้พอลลี่เริ่มก่อนนะก็ hey. <Come> ได้พะฉันหิวที่สุดแล้วอร่อยจังแฟนตงโหมที่ฉ่ำแล้วก็หวาน oh, <really? S 1> ฉันจะกินมันอย่างรวดเร็วไ <Really? S 1> ม่เสร็จไปเลยเอาเม็ดไว้ที่ไหนดี่ะไ oh. หล,ละ่ะช่วยที oh. อ๋อพลลี่เม็ดของเธอทะลุเป,ปลือกต่างมอไปแล้วอะตอนนี้ฉันรู้เลยว่าข้างในมีเลือกก่าหลักสีอย่างแยะเลย แสงไม่ก,กว่าก็อร่อยมากๆด้วย <Yay! S 1> แต่ว่าเราอะไรอยู่ล่ะกินให้หมดไปเลยทีเดียว w ิช h ซ e <Yeah>! t ทีบางอย่างบอกฉันว่าเปิดตกตงโมก็อร่อยเหมือนกันแล้วมันก็จริงด้วยฉันมีความสุขมากโชคดีสุดๆเลยสาวๆฉันรู้สึกดีใจมากอาล่ะซาร่า เวลากินแตงโมแล้วการกินเม็ดแตงโมเป็นเรื่องแปลกอ่ะมันไม่อร่อยเลยนะแต่ฉันรู้ว่าสามารถทำอะไรกับมันได้ทำไมไม่ปลูกแตงโมจริงๆล่ะคุณย่าสอนฉันเรื่องการปลูกต้นไม้เป็นอย่างดีซาร่าระวังด้วยตอนนี้มิดินกระเด็นไปทั่วแล้วนะเอ้ยแอะมันเข้าปากเราด้วยอะ และทีนี้เราต้องใส่มันลงไปในหลุมแบบนี้แล้วก็กลับไว้จากนั้นก็รดน้ำสิ่งที่องทำต่อไปก็คือรออ้า <Awesome. S 1> โอ้อ,อะไรกันเนี่ยมันโตอามากเลยไม่อยากเชื่อว่าเธอทำสำเร็จ <Wow. S 1> ฉันปลูกตังโมได้ ทีน,นี้ได้เวลาหันแล้วเยอะได้กินตังโมสดๆสสหวานชำ่ำและแน่นอนเนื้อมันทั้งหวานและก็ชุมช่มฉ่มากเลย <Go on. S 1> อร่อยจังฉันมีความสุขมากซ <So> าร่าเธอกินตลกมากเลย